ดีค่ะไพ่เล่าเรื่องมาแล้วค่ะมา ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆนะคะขอให้ออกมาใช่ แล้วก็ออกมาตรงกับทุกๆคนเลยนะคะค่ะไปด้วยกันไปพร้อมๆกันตั้งจิตอธิษฐาน วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกเป็นเรื่องราวของใครนะลองดูสิคะ The Sun นะมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ตัวของเขาเองเหมือนมีทางออกของชีวิตเหมือนมีแสงสว่างในชีวิตมีความสุขสนุกสนานอยู่ในชีวิตในช่วงเวลานี้เหมือนกับทุกๆอย่างในชีวิตของเขาอะค่อนข้างที่จะทำให้คนคนนี้เป็นคนที่ มองอะไรในแง่บวกในเวลานี้ก็ได้เหมือนกันนะอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วและอยู่ในช่วงที่ ชีวิตเป็นทิศทางขาขึ้นของเขาอะนะคะที่ยังไงต่อคะอ๋อนี่ไงที่เขาเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่ามันเป็นคนที่ก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตของเขามาได้ละ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่มีปัญหาในชีวิตเยอะรอบด้านแต่ในเวลานี้ ความที่คนคนนี้นะเขาอดทน ในเรื่องของการแก้ไขกับปัญหาหรือว่าปัญหาเฉพาะหน้าอะไรของเขาตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาได้แก้ไขมันได้แล้วก็ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตของชีวิตไปได้ก็เป็นไปได้นะ อาจจะแก้ไขปัญหาในเรื่องความคาราคาซังกับ ทิศทางคนคบคนคุยแก้ไขปัญหาหนี้สินแก้ไขปัญหาเรื่องความมั่นคงในชีวิตเกี่ยวกับการงานการอาชีพของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เวลานี้เลยกลายเป็นว่าพอเขาก้าวข้ามทุกอย่างผ่านมาตัวเขาเหมือนหลุดพ้นจากอะไรที่เคยไปจองจำเขาไว้ในอดีตนะคะ แต่ว่าแม้ว่ามันจะมีการหลุดพ้น จากสิ่งหรือว่าอะไรที่มันไปจองจำเขาไว้ในอดีตความทุกข์อะไรของเขาอะแต่เขาก็ยังสุขไม่สุดหรอกนะ เดอะมูนที่เกิดขึ้นเนี่ย คนคนนี้อะแม้ว่าตอนนี้เขาจะประสบความสำเร็จมีการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีแต่ว่าเดอะมูนที่ขึ้นน่ะกลายเป็นว่าหน้ามุมหนึ่งของความรู้สึกของเขาเขาคิดถึงใครบางคนที่เคยอยู่ในใจของเขาตลอดเวลาค่ะ คนที่เขาไม่เคยลืมเลยและห่างหายกันไปแล้วนะ จากปัจจุบันน่ะที่มันห่างหายกันไป เป็นหลักปีหายกันไปปีกว่าแล้วนะสำหรับวันนี้ที่ทางอ่ะคือ คิดถึงคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์เคยอยู่ใกล้ชิดกันเคยเหมือนกับ พะเนาพนอกันทำอะไรทำร่วมกันหรือคิดถึงคนในอดีตของเขาที่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนเลยก็เป็นไปได้นะ แต่เขาคิดเยอะคิดมากถามว่าเขาคิดเรื่องมากเรื่องใครในคนคนนี้ที่แม่หมอพูดอยู่นั้นแม่หมอมองว่าเขากำลังคิดถึงคุณนั่นแหละ กำลังคิดถึงในช่วงเวลาที่เคยอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมอะไรร่วมกันกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยบางคนอาจจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน คิดถึงคนที่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาในอดีต ที่เวลานี้นั้นอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันไปแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าณตอนนี้เป็นถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาพูดคุยกันใหม่ได้ไหม ถ้าในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนวางมือจากคุณไปเองนะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเขาว่าออกจากตรงจุดนั้นเรียบร้อยละ ถามว่าออกมาจากจุดนั้นเพื่ออะไร เพื่อเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละ อาจจะเคยมีการเลิกผิดก็ได้นะในอดีต เลือกผิดหรือว่ากลับไปแก้ปัญหา แต่ตอนนี้มันเหมือนกับทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมีความรู้สึกคิดถึงคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ในอดีต แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคนคนนั้น เพราะว่า เป็นทิศทางว่าเคยมีความผูกพัน เคยอยู่ร่วมกัน เคยทำอะไรร่วมกัน แบบนี้ค่ะ โอ้ เป็นคนจริงๆด้วยนะ พานใหญ่เบ้อ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากกลับมาสื่อสาร อยากกลับมาง้อขอคืนดีค่ะ ทีเนี้ย ดูซิว่าคุณจะเป็นยังไงนะ แสดงว่าเขาน่าจะหลุดพ้นกับอะไรต่างๆที่เคยมัด เคยพันธนาการเข้าไว้ในอดีตแหละนะ ตัวของคุณตอนนี้คุณก็เป็นคนที่อยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเองแล้วแหละนะ เป็นควีนเหรียญ คุณมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มองโลกก็มองในแง่ดี การเงินคุณก็ดีด้วย ลักษณะของคุณ คุณก็เป็นเจ้าคนนายคน หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่แน่หรอกว่าทำไมเขาถึงได้นึกถึงคุณ คือพลังวันนี้ของคุณมันเต็มไปด้วยของคนที่คิดบวก มองโลกในแง่บวก แม้ว่าที่ผ่านมา มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดกับเขา หรือว่าจบกันไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ คุณน่ะ สำหรับคุณนะ ที่ห่างกันมา คุณก็ ใช้วิธีการไป หาเงินหาทองทำงานเพิ่มเติม อะไรแบบเนี้ย คือความสามารถของคุณก็รอบด้านด้วย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ณ ช่วงเวลาที่คุณมีปัญหาและห่างกันไป คุณอาจจะทุกข์ระทมอยู่ในช่วงระยะเวลาตอนนั้น แต่ว่า มันกลายเป็นว่าคุณเอาไอ้เวลาที่คุณรู้สึกทุกข์เสียใจอะไรแบบนี้ คุณไปพัฒนาตัวเอง เรียนต่อเพิ่มเติมไหมในบางคนนะ หางานอดิเรกทำหรืออะไรแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นทิศทางว่าคุณไปหมกมุ่นกับเรื่องของ การหาเงินหาทองเข้ามา ในชีวิตแทนน่ะ คือย้ายโฟกัส จะเรียกได้ว่าเป็นคนที่โหมทำงานหนักเพื่อเหมือนกับว่าให้มันเวลาหมดไปแล้วลืมเขาอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ แต่เวลานี้มันกลายเป็นว่าคุณอยู่ได้แล้วจริงๆ จากการที่คุณไปโฟกัสในเรื่องของเม็ดเงินเม็ดทองรายได้ที่เข้ามาดูมันงอกเงยเพิ่มพูน ลงทุนแล้วก็ดูมันอะไรประมาณแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณไม่ได้ไป มองหรือว่าไม่ได้ไปมอนิเตอร์อะไรกับเขาอีก เพราะฉะนั้นนะแน่นอนค่ะ คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาแล้วอยู่ๆมันหายกันไป เขากลับรู้สึกว่า เขา อยากกลับมาในทิศทางความสัมพันธ์ของคุณ ไพ่โล่งมาแม่หมออ่านเลยนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นตัวเขาเองแหละที่ มีการคบซ้อนคบแทรกหรือว่ามีความสัมพันธ์ ที่มันมากกว่าคุณในลักษณะอย่างนั้น แล้วณเวลานั้นเขาไม่ได้เลือกคุณเขาอาจจะไปเลือกอีกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะแต่ไปเลือกแล้วมันไปไม่รอดมันก็เลยเป็นทิศทางว่าขอกลับมาในความสัมพันธ์นี่เองนะคะตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขาก็หลุดละจากตรงจุดนั้นแล้วก็ อยากวนกลับมาแหละอยากกลับมาขอโอกาสแล้วนะ เขาเคยมีคุณในความสัมพันธ์ The High Priestess เกิดขึ้นก็คือ แต่กลายเป็นว่าการที่เขามีคุณในความสัมพันธ์นั้นเขากลับไม่เคยยุติธรรมกับคุณเลยเขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณเลยนะเป็นคนที่อยู่ในความลับของเขาก็เป็นไปได้มันเป็นทิศทางเหมือนเขาดึงคุณไปเป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนเลยอะแล้วพอมันมีเหตุการณ์ที่โป๊ะแตกจับได้หรืออะไรเงี้ยคุณก็ไม่น่าจะยอมหรอกด้วยความที่คุณก็เป็นคนที่มีศักยภาพเหมือนกันคนหนึ่งเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ต้องจบแล้วเขาต้องไปอยู่กับอีกความสัมพันธ์หนึ่งไหมที่มันเป็นความสัมพันธ์เก่าเก็บของเขาคนเดิมๆอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้กับตรงนั้นเนี่ยเขาเริ่มที่จะวางมือแล้วคือหลุดออกมาจากเกาะได้แล้วมันก็เลยทำให้คิดถึงคุณนั่นเองนะคะ แต่ Judgment เกิดขึ้นแม่หมอมองว่า เวลานี้ให้เขากลับมา คุณก็ไม่ต้องการแล้วนะเพราะว่ามันเป็นทิศทางของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยตัวเองแล้วก็ลอยลำกับการใช้ชีวิตแล้วสิมันก็เลยเหมือนกับว่าอ๋อเขาก็เลยเหมือนกับค้าง คาตึ่งอยู่อย่างเงี้ยว่าอยากจะกลับมาหาในทิศทางของคุณก็ไม่กล้ากลับมาทั้งละอายใจทั้งรู้สึกผิดและเขาเองที่เป็นคนที่เลือกที่จะหันหลังคุณหรือทรยศคุณไปก่อน วันนี้เกิดนึกจะกลับมาแต่กลายเป็นว่า ตัวคุณก็อยู่ได้แล้วอ่ะ เนี่ยพระพรหมเขาอยากกลับมาเป็นคนให้กับคุณบ้างแสดงว่าในอดีตเขาเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวไหมหรือความสัมพันธ์ในอดีตมีการให้และรับไม่เท่ากันด้วยและที่สำคัญตัวเขาก็ไม่เคยมีความชัดเจนให้คุณด้วยในอดีตนะ รู้สึกเหมือนกับว่า ตัวของเขาเองอะ ทำผิดทำพลาดหรือตัดสินใจผิดพลาดอะไรแบบเนี้ยอยากกลับมาสานสัมพันธไมตรีแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า เขาเดาทิศทางคุณไม่ถูกละตอนนี้นะว่าถ้าเกิดกลับมาคุณจะเฉ่งเขาไหมคุณจะทำอะไรเขาไหมแบบนี้เลยกลายเป็นว่ารู้สึกเหมือนตัวเองถูกลืม ถูกด้อยค่าถูกเหมือนกับว่าเหมือนไม่มีตัวตนอยู่ในชีวิตของคุณแล้วหรือคุณลืมเขาไปแล้วอันนี้สิ่งที่คนคนนี้เวลานี้เขากำลังคิดมากแล้วก็เครียดอยู่นะ เหมือนกับว่าตัวเขาไม่มีตัวตน ในชีวิตของคุณแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นความเศร้าความทุกข์ระทมในใจของเขาเองอันนี้คือของเขานะ มันเป็นทิศทางของคนที่งมหาทางกลับมาทิศทางคุณไม่ได้อ่ะ พระศิวะเกิดขึ้นคุณตัดจบนี่น่าล่ะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขาไม่เคยชัดเจนให้คุณ ไม่เคยที่จะมีความยุติธรรมอะไรให้กับคุณทั้งๆที่คุณก็ดีกับเขาแล้ว แม้แต่ความซื่อสัตย์เขาก็ไม่มีให้พอถึงเวลาจุดหนึ่งก็ไม่ได้มีคุณ คุณเลยไม่รอแล้วคุณก็เลยไม่ทนคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคนเดียวคุณมีความสุขกว่าใช้เงินใช้ทองคนเดียวคุณไม่ต้องมานั่ง support ใครไม่ต้องมานั่งช่วยเหลือเขาคุณช่วยเหลือเขาแต่เขาก็ชัดเจนให้กับคุณไม่ได้แล้วก็มาแว้งกัดคุณในการที่เคยเทคุณไปในอดีตตอนนี้นึกอยากจะกลับมาหรอคุณตัดจริงๆนะเนี่ย เทพพระพ่อพระศิวะเกิดขึ้นคือคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมแต่แรกแล้วคุณไม่ควรได้รับการปฏิบัติแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณตัดค่ะไม่น่าทำไมคุณถึงได้หันไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองหรือสนุกกับการเรียนต่ออะไรแบบนี้มากกว่านะ มหิงสาศูนย์ มันเป็นทิศทางของคนที่รู้สึกเหมือนกับว่าเขาผิดเองเหมือนเขาโทษตัวเองว่าตัวเขาผิดนะที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับคนเห็นแก่ตัวเขาอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆรอเคลียร์รอตัดจบอยู่แล้วคุณไปรู้จักกันในช่วงเวลานั้น แต่คุณอ่ะจริงจังแล้วคุณก็เป็นทิศทางของคนดีซะด้วยซึ่งเขาก็รับรู้แต่ว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ เขาเหมือนกับว่าเขาชัดเจนให้กับคุณไม่ได้เพราะมันยังมีอีกของเก่าคาราคาซังอยู่นี่แหละนะมันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นความไม่รอบคอบเป็นความที่คิด เห็นแก่ตัวของเขาเองนั่นแหละที่ทำให้เขาต้องสูญเสียคนที่ดีที่สุดจริงๆกับเขาไปอะไรแบบนี้นะคะไม่แปลกคุณเป็นสตริงไปแล้วคุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเอง คุณสามารถอยู่ได้แล้วอยู่ตัวแล้วเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยว่าทำไมวันนี้คนคนนี้ก็ถึงได้รู้สึกเยอะเรื่องคุณและรู้สึกเหมือนกับว่า หาคุณไม่เจอกลับมายังทิศทางความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ นี่นะรู้สึกว่าอยากให้คุณให้อภัยเขาจังเลยคุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาคุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นเวลานี้เขาอยากวนมาจริงๆนะอย่างน้อยก็คืออยากขอโทษคุณแต่ในขณะเดียวกันก็คาดหวังนะว่าอยากให้คุณเนี่ยให้อภัยเขาด้วยเพราะว่าสิ่งที่ คุณอยู่กันในความสัมพันธ์น่ะคือคุณดีกับเขาแล้วคุณก็ support เขามาตลอดอะไรอย่างนี้นะคะสิ่งที่คนคนนี้จะทำคือแม่หมอมองว่าเขาไม่ยอมสูญเสียคุณหรอกนะ เดี๋ยวเขาอะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างหรืออาจจะทำเป็นสถานการณ์ทำเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะ ในการที่จะกลับมายังทิศทางของคุณนะคะ Justice ลงมันจะเกิดการพิสูจน์ตัวตนพิสูจน์หัวใจพิสูจน์ความรู้สึกของเขาอีกครั้งเพราะฉะนั้นน่ะต่อให้คุณปฏิเสธเขายังไงคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาจะหันด้านดีเข้าหา เขาจะ อดทนกับสิ่งที่ เขารู้ว่าคุณจะต้องปฏิเสธเขาอะไรแบบนี้จะอดทนกับสิ่งตรงนั้นเพื่อเหมือนกับว่าให้มันเกิดการยอมรับจากคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะเพราะว่าเขารู้ละว่าคุณพร้อมปฏิเสธเขาแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะให้คุณออกจากความสัมพันธ์เข้าไปได้หรอกนะก็เลยเหมือนกับว่า เป็นการรอพิสูจน์ใจกันมากกว่า ในการที่จะกลับมาเพราะมันไม่ได้ง่ายในการกลับมานะคะ ไพ่ Oracle บอกว่าที่ผ่านมาคือเขาไม่ได้ตั้งใจแบบนั้น แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้อย่างที่เขาคิด เพราะว่ามันค้างมันมีความรู้สึกของคนเก่าๆ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้รอเคลียร์นั่นเองนะมันเลยเหมือนกับว่าไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ในช่วงเวลานั้น แต่คุณก็เป็นคนที่เขารักมากที่สุดในช่วงเวลานั้น จนไม่อยากจะเสียไปอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่หึงหวงคุณด้วยนะ คนคนนี้ยังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แสดงว่ามันมีการแอบดูแอบส่องแอบติดตามมานานละ หรือว่าใช้อวตารติดตาม แต่เขาไม่สามารถ take action ได้เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นที่ตัวของเขาเองนะ เขามีความรู้สึกว่ามีคนเข้าหาคุณเยอะมาก แล้วคุณก็ดูมีเสน่ห์ในช่วงเวลานี้มิน่าล่ะว่าทำไมถึงได้มีการหึงหวงในพื้นที่ของตัวเอง รู้สึกไม่ชอบให้ใครมาเกาะแกะคุณประมาณแบบนี้ค่ะ มีการเอาดวงของคุณไปให้หมอดูที่เขาชอบดูหรือว่ามีการเอาเรื่องราวของคุณกับเขาไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จักคุณทั้งคู่ร่วมกันหาทางออก หาทางเชื่อมโยง หาทางที่ ให้มีคนช่วยในการให้คุณกับเขามาสานต่อกันก็เป็นไปได้นะ คนคนนี้ไม่ยอมเสียคุณจริงๆแล้วเนี่ย เขาพยายามที่จะทำทุกๆอย่างอะเพื่อเหมือนกับว่า ให้รู้ใจคุณให้ได้ หรือว่าให้ได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง เขาไม่ยอมนะเนี่ย ตอนนี้ถามว่าเขาเสียใจไหม เขาเสียใจนะ มันเป็นความเสียใจ มันเป็นความบาดเจ็บ มันเป็นความเจ็บปวดในหัวใจของเขาที่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นจากเขาเอง แต่ที่ทำไปนั้น มันเป็นทิศทางของคนที่ก็ไม่ได้อยากเสียคุณไปตั้งแต่แรก แต่คุณเองคุณก็ไม่ยอมอยู่ในทิศทางความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเหมือนกัน แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณทำคุณรอมานานแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ action อะไรเพื่อคุณเลยนั่นเองนะคะ วันนี้คุณก็เลยปิดใจนั่นเองนะ คุณปิดใจให้กับคนที่เขาจะกลับมาพิสูจน์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ อยู่ที่คุณละว่าคุณจะให้อภัยหรือว่าให้โอกาสเขาไหมนะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ค่ะ ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ